ค่ะพี่สาย
อ่ะพูดสิคะ
บอกอะไรนะ
อ้าวหนูจะพูดอะไรคะ
มามาบอกอะไร
หนูก็บอกว่าหนูหนู
มามาดูดูไม่เอา
หนูก็บอกว่าน้าทรายหนูดั้งแมบ
นะ
ก็ได้
นั่งแดดได้
อืม อืมน้าทรายรักหนูนานๆนะคะ
อืม
บ๊ายบายค่ะ หนูหนูดั้งแบบหนูก็โตขึ้นหนูก็จะเสริมจมูกค่ะโอเค ตอนนี้ทุ่ม
หูดีไหมหูดีไหม
ตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะน้าทรายบ๊ายบายน้าทรายก่อนบ๊ายบาย
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมอันนี้
บ๊ายบายน้าทรายก่อนจุบจุบจับจับจุบจุบน้าทรายก่อน
ตัวจับจับจับตัวจับ
น้าทรายค่ะ
อ่า
พูดนะพูดชื่อก่อนน้าทราย
ปใส่
น้า
นะ
ทราย
ใส่
อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้าทรายก่อน
ค่ะ
น้าพูดสวัสดีค่ะน้าทรายสวัสดีค่ะ
อ้าว
น้าทราย พูดชื่อก่อนพูดชื่อก่อน
ฮ่าฮ่า
พูดชื่อก่อน สวัสดีค่ะน้าทราย
ที่เด็ก